การเชื่อมโยงข้อมูลไปยังเว็บไซต์อื่นนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกับการเชื่อมโยง ข้อมูลไปยังหน้าเอกสารเว็บแต่ละหน้าที่อยู่ในเว็บไซต์เดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าต่างกันตรงที่ในการระบุตำแหน่งนะครับ จากเดิมที่ระบุตำแหน่งเป็นชื่อเอกสารเว็บใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นการเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์อื่นๆนะครับ ก็จะเป็นการระบุ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล ก็คือชื่อเว็บไซต์นะครับ หรือว่าระบุ Domain Name หรือว่าระบุ ยู อาร์ แอล ก็ได้นะครับ ที่เป็นชื่อเว็บไซต์นั้นๆนะครับ ตัวอย่างก็คือนะครับ ใช้คำสั่งเดิมก็คือคำสั่ง A นะครับ ตามด้วย attribute href เท่ากับเครื่องหมายคำพูดนะครับ ในเครื่องหมายคำพูดนี้ถ้าเป็นการเชื่อมโยงในเว็บไซต์เดียวกันก็จะเป็นชื่อเว็บชื่อหน้าเว็บเพจแต่ละหน้าใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลไปยังเว็บไซต์อื่น ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล หรือว่าชื่อเว็บไซต์อื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเว็บไซต์อื่นนะครับ ชื่อเว็บไซต์อื่นๆนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นข้อความติดต่อผู้อ่าน หรือชื่อเว็บไซต์นะครับ ชื่อเว็บไซต์แล้วก็ปิดด้วยคำสั่ง A นะครับ นี่นี่คือรูปแบบของการใช้คำใช้คำสั่งในการเชื่อมโยงข้อมูลไปยังเว็บไซต์อื่นนะครับ ก็ใช้คำสั่งเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าจากชื่อเอกสารเว็บนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อเว็บไซต์อื่น ๆ ที่เราต้องการจะเชื่อมโยงไปหานะครับวิธีการนะครับ สมมุติว่าเราจะเชื่อมโยงไปหาเว็บไซต์โรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์นะครับ ก็ A เว้นวรรค href เท่ากับ ยู อาร์ แอล ของโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์นะครับ http colon slash slash www kth ac th อ่ะนะครับ เสร็จแล้วข้อความติดต่อกับผู้อ่านก็จะเป็นโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์นะครับ แล้วก็ปิดด้วยคำสั่ง A นะครับ ถัดมาเอาอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ใช้คำสั่ง br เพื่อให้มันขึ้นบรรทัดใหม่จะได้เห็นชัดเจนนะครับ A เว้นวรรค href เท่ากับนะครับ เครื่องหมายคำพูดตามด้วยชื่อเว็บไซต์ สมมุติว่าเข้าเว็บไซต์กระปุก .com นะครับ http colon slash slash www kapook com นะครับ กระปุก dot com นะครับ ปิดด้วยคำสั่ง A นะครับ อีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ br นะครับ A นะครับ href เท่ากับเครื่องหมายคำพูดตามด้วยชื่อเว็บไซต์นะครับ facebook dot com แล้วกันนะครับ http colon slash slash www dot facebook dot com นะครับ อันนี้ก็เป็น facebook dot com นะครับ ปิดท้ายด้วยคำสั่ง A นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ไปที่เมนูไฟล์แล้วก็คำสั่ง Save นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดโฟลเดอร์นะครับ ดูผลลัพธ์ อ่านะครับ การเชื่อมโยงข้อมูลไปยังเว็บไซต์อื่นนะครับ เราก็สร้างจุดเชื่อมโยงไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ ตามอันนี้นะครับ การเชื่อมโยงอันแรกนะครับ A เว้นวรรค href เท่ากับ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ที เอช ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์นะครับคำว่าโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์ก็เป็นจุดเชื่อมโยงที่เราสามารถคลิกจากคำว่าโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์แล้วมาที่เว็บไซต์ของโรงเรียนได้นะครับ ตัวอย่างก็คือเอาเมาส์มาคลิกที่โรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์เราคลิกนะครับ มันก็จะมาหน้าโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์นะครับ ถ้าเราคลิกที่กระปุก ดอท คอม มันก็จะไปหน้ากระปุก ดอท คอม นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราใส่ชื่อเว็บไซต์เราต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเราใส่ไม่ถูกต้องมันก็จะไม่แสดงผลลัพธ์หน้าเว็บไซต์นั้นมาให้เราได้เห็นนะครับ